ขั้นตอนสุดท้าย
อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับ
โรยลงไปครับผม
หุยครับหุย ภาษาอีสานบ้านผมว่าหุยครับ
แล้วก็โคเล่ครับ
อ่าโคลีครับ
เรียบร้อย
นะครับโอ้ยกลิ่นออกอะหอม โคลีสักหน่อย
ชิมชิม
อ่ะชิมมากันนะ เป็นไงครับเชฟ
โอ้ยแซ่บกว่านี้ก็บ่มีแล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ย ได้กิน
สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็สิ มาพบมาพ้อคือเก่าครับมื้อนี้เมนูครับเมนูเด็ดของเราครับ นั่นก็คือต้มเป็ดปลาไหลนะครับ นะครับเครื่องก็สิมีอยู่ บักขามเปียกครับ แล้วก็บักใบมะกรูดนะครับอันนี้หัวหอมครับ หัวหอมรากผักชีนะครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็ข่าครับแล้วก็ พริกแห้งครับจักหน้อยนะครับแล้วก็มะเขือเทศน้อยครับสองหน่วยนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับครับส่วนเครื่องปรุงนะครับของเราก็สิมี น้ำปลาครับอันนี้
ชอบบ่
บ่ใส่ก็ได้ครับบ่ใส่อันนี้เกลือครับ ผงนัวครับขาดบ่ได้ครับ รสดีครับ นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะให้เชฟฟุกนะครับเป็นคนจัดการครับเอา ลงไปในหม้อครับ
เอาละครับพ่อ
อ่านี่แหละครับเชฟฟุกของเรานะครับเอาเชฟขั้นตอนแรกใส่ยังก่อนครับ
พริกครับพริก
อ่าใส่พริกนะครับ
ลงไปแล้ว ข่าครับข่านี่ ตามด้วยตะไคร้ ฮะ รากผักชีนะครับนี่ ยัดลงไป หอม ตัวมักด้วยครับ
ดูดิ
ใบมะกรูดครับ นี่นะครับแล้วก็รอ ให้มันเดือดแล้วก็เอา นี่ ปลาไหลของเฮานี่ใส่
ครับ
รอแป๊บหนึ่งครับผม
เดี๋ยวต้องรอ
ติดตาม
รอน้ำเดือดครับ
ติดตามตอนน้ำเดือดนะครับผมนี่ เห็นคือ
เอาละครับมาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ใส่ยังครับเชฟ
รสดีครับผมอีกตอน
อ่า รสดีจัดไป ออกยากเลยเดี๋ยวสิบอกเชฟใส่เบิดถุง
เกลือครับเกลือ
เกลือ อ่า
พอแล้ว ผงนัวครับผงนัว
ต่อไป
ผงนัวครับ
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ่า
น้ำปลา บ่เน้นก็ได้ครับใส่พอได้หอมครับนี่
อ่าผงนัวแล้ว ใส่น้ำปลาครับ
เพราะมันหอมครับ มาเดียว นี่ปลาขาม
แล้วก็
ขามครับขามเปียกขามเปียก
ขามเปียก
โอ้โห
ถ้าว่าขามแห้งสิบ่แซ่บครับ ขามเปียก โอเค รอน้ำเดือดจักหน่อยเฮาก็สิใส่ ตัวเด็ดของงานเฮาครับนั่นก็คือ ปลาไหลนะครับ เอารอสักครู่ครับ
ต้องมีด้วยครับฝานี่ครับ บ่มีก็ต้องมีครับเดี๋ยวมันโดดหนี
อุปกรณ์พร้อมนะครับ
โอ้สุดยอดครับนี่
โอเคครับ ตกใจเลยครับบางอย่าง เอาละครับ ใส่หม้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอา
นะครับ
เอาฝาออกหมดไป
สังเกตปลาไหลนะครับ เอาละครับขั้นตอนนี้สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ ยกลงนะครับ
อืม
อ่ายกลงจากเตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใส่
นี่ครับ
นี่ครับหอมผักชีขั้นตอนสุดท้าย
อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับ
โรยลงไปครับผม
หุยครับหุย ภาษาอีสานบ้านผมว่าหุยครับ
แล้วก็โคลีครับ
หุยครับ
เรียบร้อย
นะครับโอ้ยกลิ่นออกอะหอม โคลีสักหน่อย
ชิมชิม
อ่ะชิมมากันนะ เป็นไงครับเชฟ
โอ้ยแซ่บกว่านี้ก็บ่มีแล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ย นี่ผักกระแยงครับ
อ่า มีผักขะแยงด้วยนะครับอ่าเขาใส่ผักขะแยงไว้พร้อมครับ
ปลูกเองครับเนี่ยผักกระแยงนี่ปลูกเอง
นี่ครับ ปลูกเองนะครับนี่ มีผักแพรวกับผักขะแยงครับ อันนี้ก็เริ่มมาออกช้ำไว้นะครับ ช้ำกาไว้ครับ
นี่ครับนี่ครับ บ่แม่นซาเด้ครับผักกระแยงนี่นี่ครับ
ผักขะแยงนะครับ
สุดยอดครับหอมกินผักกระแยง ต้มเป็ด
โอ้ ยบางเลยครับพี่น้อง
อีสานบ้านเฮา
จะเสียบหลาย
โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ คักคัก
วันน่ะ เฮ้ย ได้เรียกฮอดศอกคนน่ะนี่เบิ่งแล้ว เนี่ยครับพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มเป็ดปลาไหลนะครับ โอ้ ไอ้นี่
ขาดบ่ได้ก็สิข้าวเหนียวนี่ล่ะวะ
อืม เนี่ยครับพี่น้อง นี่ก็นะ ทำตัวตัวไง โอ้ยนี่ครับ
โอ้ย
อืม เขาท่าปั่นเรือ
อืม
โอ้ปานห่านครับพี่น้อง
เนื้อปลาสวรรค์ครับนี่ตอนนี้ ตามด้วย ขัวไก่
เขาท่าเขาท่า เอาไปสิเลย นะครับเมนูเฮาก็มีสองเมนูนะครับ ครับ นี่ยังก่อนดิอบไก่เนาะไก่ใต้น้ำเนาะ
แม่น
ไก่ใต้น้ำนะครับก็สิมี ก็ถ่ายไว้แล้วนะครับไก่ใต้น้ำนะครับเดี๋ยว เอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อืมอืม
เอามันบ่คักต้องขึ้นนั่งครับ
อืมเอาย่อง นี่ครับโอ้ คำโตๆครับเนี่ย
โอ้ยแซ่บครับ
เขาเหนียวนำนำลงไป
หอมผักไก่แง้งมา
อืม ขาดบ่ได้เป็นแนวแก่ข้าวครับ ข้าวครับข้าวเดียวเบิด เขาท่าปั่นเรือ
เอาเอาซ่อนกันได้หนึ่งเก้าอี้ เอาตัวนั้นซ่อนเออ
แม่นอยู่วะ
ซ่อนได้ปะ
นะ ขันโต๊กนี่ก็เป็นซอสเด็ดไป
เฮ็ดช็อตเฮ็ดช็อต
แก้ว
จักหน่อยว่าเราบ่ปิด เอามืออื่นพุ่นหรอวะ นี่ฉันนอนอยู่
อืม ขอท่าครับพี่น้อง
เตียงนี่ก็เฮ็ดสดๆร้อนๆนี่ครับ มื้อเช้าเลยครับ
โอ้ยเป็นมองถ่ายคลิปครับอยู่มันเลย ฝากติดตามไปนะครับเด้อทางช่องทางของ ดาวล้อมภูมิวสิกนะครับ ช่องของเขามีหลากหลายครับ ว่าสิเป็นในเรื่องของ คลิป การเฮ็ด แนวกินจังซี่ล่ะครับแล้วก็ ในเรื่องของการ ทำเพลงนะครับเฮ็ดเพลงพร้อมครับ ในก็ฝากติดตามในก็แล้วกันครับทางช่องทางของ YouTube นะครับ ดาวล้อมภูมิวสิกนะครับ ทางเพจกับดาวล้อมภูมิวสิกคือกันครับ อืม โอ้ครับครับพี่น้อง ต้มเปียดปลาไหล ใส่คำ คำใหญ่ๆมากเลย อืมนี่ตัวแซ่บไหม เขาท่าปันเด้อ
แซ่บจนปากบ่ออก
แซ่บจนไม่อยากเว่า โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เอานำให้พี่น้องเบิ่งจากจากคำกันนะ เชฟ แล้วก็ ลาจากพี่น้องไป บัดนี้ เราให้พี่น้องเบิ่งจะคำเนี่ย อืม
อยากนำก็ฮู้อยู่นี่
แจ๋ว สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากติดตามได้ก็แล้วกันครับในช่องทางของ ดาวล้อมภู มิวสิคนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใบบักกูดน้ำเลยแล้วพี่น้องเด้อ ใส่เบิดนะมันจังสีหอมมันจังสีแซ่บ ยังไงก็ฝากติดตามได้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในช่องทางของ ทีมงานดาวล้อมภู มิวสิคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ